สวัสดีค่ะกลับมาดูความรักของพี่น้องร่วมโลกที่กำลังจะเบ่งบานกันต่อ วันนี้ช่วงเที่ยงดาวโรงเรียนก็หาเรื่องมานั่งกินข้าวกับพระเอกด้วย แต่แล้วก็โดนสวนกลับอย่างรู้ทันเพราะระดับเด็กห้องศิลปภาษาคงไม่ต้องมาให้เขาช่วย ว่าแล้วพระเอกก็ยกจานหนียายดาวโรงเรียนไป ทางกลุ่มของนางเอกที่ตอนนี้มีเพื่อนผมหยิกเป็นคนพาซ้อม แต่เห็นเพื่อนแต่ละคนก็อ่อนใจจนกลายเป็นความโมโห ที่ไม่มีใครตั้งใจซ้อมกันเลยสักคน จนเพื่อนผมหยิกหมดความอดทนในเมื่อไม่ซ้อมก็ไม่ต้องมีแล้วความทรงจำดีๆที่ควรเก็บไว้ ระหว่างที่เพื่อนผมหยิกหนีมากินน้ำดับอารมณ์นายเอกกับเพื่อนก็ตามมาเพื่อขอโทษ และสัญญาว่าจะตั้งใจซ้อมอย่างเต็มที่ ก่อนจะพากันไปกินข้าวด้วยกัน แต่แล้วก็เกิดปัญหาเมื่อวันต่อมาเพื่อนผมหยิกเกิดหลังยอกเพราะไปเล่นบาสท่ายากกับโย่งมา ครูคิดจะยกเลิกการแสดง แต่ทุกคนก็พยายามขอร้อง พวกเขาจะหาวิธีแก้ไขให้ทันวันงาน ทางพระเอกที่กำลังซ้อมบทกับดาวโรงเรียน พอเห็นไม่มีชื่อห้องของนางเอกในรายการก็แปลกใจ เป็นเพราะยายดาวร้ายไปรู้ว่าคนในกลุ่มของนางเอกบาดเจ็บ ก็ถือโอกาสตัดชื่อออกเอง พระเอกไม่พอใจก็ใส่ชื่อกลับไปใหม่ พร้อมกับว่ายายดาวร้ายที่คิดเองเออเองแบบนี้ ตอนนี้ทางเอกกับเพื่อนก็ต้องมานั่งคิดหาวิธีปรับแผนกันใหม่ ด้วยการหาคนมาเต้นแทนตำแหน่งของเพื่อนผมหยิก แล้วแจ็คพอตก็ตกไปที่นางเอกที่แยกขาได้มากกว่าคนอื่น เมื่อได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้นางเอกก็เริ่มซ้อมอย่างเต็มที่ อย่างวันนี้เธอก็ขึ้นมาซ้อมที่ชั้นดาดฟ้า แต่พอเห็นพระเอกมาเธอก็รีบเดินหนี พระเอกรีบดึงตัวเธอเอาไว้ เขาเอาที่ผูกผมอันนั้นมาใส่ข้อมือของนางเอก เขาไม่รู้ว่าเธอไปได้ยินอะไรมา แต่ที่ผูกผมอันนี้เขาเลือกให้กับมือ และมันก็เหมาะกับเธอด้วย ไม่ต้องมีคำขอโทษ ไม่ต้องมีคำใดๆ แค่นี้นางเอกก็หายโกรธเขาแล้ว จากนั้นมาทุกคนก็ซ้อมและซ้อมต่างทุ่มเทกันอย่างหนัก และบ่อยครั้งที่โย่งกับน้องแว่นก็ต้องทะเลาะกันเอง เมื่อนางเอกอยู่ที่บ้านก็ได้พระเอกมาช่วยดูแลและเป็นกำลังใจให้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นนางเอกขยันและพยายามขนาดนี้ เป็นเพราะนางเอกกับเพื่อนสัญญาที่จะทำเพื่อเก็บเป็นความทรงจำดีๆไว้ และไม่อยากเสียใจที่ไม่ได้ทำ แล้วก็ถึงวันงาน ดาวโรงเรียนเอาเนคไทที่เตรียมไว้ไปให้พระเอก แต่เขาก็ปฏิเสธ เพราะพระเอกจะใช้กิฟของนางเอกมาติดแทน เมื่อพิธีเปิดงานเริ่มขึ้น พระเอกกับดาวโรงเรียนก็ออกไปทำหน้าที่ นางเอกเห็นกิฟที่พระเอกเอาไปติดก็กรี๊ดกราดนั่นมันกิฟของเธอ เพลงแรกของการเปิดงานเป็นการแสดงของดาวโรงเรียน เพลงที่เธอเลือกก็เพื่อบอกความรู้สึกของเธอที่มีต่อพระเอก แต่ว่าเขากลับไม่สนใจเธอแม้แต่จะชายตามอง นางเอกที่นั่งฟังอยู่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ายายดาวร้ายกำลังสื่อถึงใคร แต่เพื่อนผมหยิกกลับมองเหม่อ ดาวโรงเรียนคือสาวในฝันคนใหม่ของเขา หลังเวทีครูมาบอกกับพระเอกและดาวโรงเรียนว่าต้องเลิกงานเร็วกว่าเดิม เพราะมีพายุฝน ยายดาวร้ายก็ใช้จังหวะนี้เลือกตัดการแสดงของกลุ่มนางเอกออก โดยเหตุผลเพราะความพร้อมไม่100%แล้วครูประจำชั้นก็เข้ามาบอกข่าวร้ายกับพวกนางเอกที่กำลังตื่นเต้นกันอยู่หลังเวที แล้วมันก็ทำให้ทุกคนผิดหวังและเสียใจ ส่วนทางด้านหน้าเวทีพระเอกก็พยายามจะช่วยด้วยการเรียกชื่อของกลุ่มนางเอกขึ้น แต่ยายดาวร้ายก็มาตัดหน้าเรียกห้องอื่นไปทำให้คนในหอประชุมแปลกใจที่ไม่เป็นไปตามโปรแกรมเดิม ยายดาวร้ายรู้ว่าพระเอกไม่พอใจแต่คิดจะขอคุยกับเขาหลังจบงาน แต่สำหรับพระเอกแล้วในตอนนี้เขาแทบไม่อยากคุยกับเธอด้วยซ้ำ พระเอกต่อว่าที่เธอเลือกใช้ทำลายโอกาสและความฝัน รวมถึงความพยายามของคนอื่นในการแก้ไขปัญหาแบบนี้ เพื่อนผมหยิกเห็นอาการของเพื่อนในกลุ่มเข้าขั้นโคม่าก็พยายามเข้าไปปลอบให้เพื่อนทำใจ ยังมีความฝันความทรงจำที่สวยงามอื่นรอพวกเขาอยู่ หลังจบการแสดง พระเอกถือโอกาสที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวกลับ ก็ขึ้นไปบนเวที พูดให้ทุกคนกลับมาดูการแสดงของเพื่อนอีกกลุ่ม ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อวันนี้ แล้วเขาก็เรียกกลุ่มของเนกขึ้นมา นางเอกดีใจและคิดไม่ถึงว่าโอกาสที่หลุดลอยไปจะกลับมาอยู่ต่อหน้า แล้วการแสดงของพวกเขาก็เริ่มขึ้น มันงดงามและแปลกตาทำได้ดีกว่าที่ทุกคนคาดคิด สร้างความภูมิใจให้กับครูและผอ.ที่พวกเขาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เสียงตบมือที่กึกก้องคือรางวัลแห่งความสำเร็จในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพระเอก พวกเขาเป็นทีมเดียวกัน หลังจากจบงานในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมกลับ ยายดาวโรงเรียนก็เข้ามาขอโทษนางเอกกับเรื่องที่เธอทำไป เป็นเพราะเธออิจฉาที่พระเอกดีกับนางเอกเหลือเกิน ถึงนางเอกจะบอกให้ยายดาวโรงเรียนถอดใจเพราะพระเอกไม่มีทางชอบคนอื่น แต่เธอก็ยังคิดจะชอบพระเอกต่อไปแบบนี้ และยายดาวโรงเรียนก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามแทงใจดำว่านางเอกก็คงชอบพระเอกเหมือนเธอสินะ ขากลับนางเอกขอบคุณพระเอกอีกครั้งที่ช่วยเรื่องการแสดงในวันนี้ เธอยังชมพระเอกที่วันนี้เขาหล่อเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกิฟที่ติดแทนเนคไทนั่น แล้วเนกก็ทนไม่ไหว เธอบอกเรื่องที่ยายดาวโรงเรียนชอบเขา แต่พระเอกกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็เหมือนกับซีรีส์ที่เนกเคยดู ที่เด็กสายศิลป์ภาษาจะชอบเด็กสายวิทย์ แล้วก็จะโดนเด็กสายวิทย์ดูถูกเรื่องการเรียน ก่อนจะเข้าใจและรักกันในตอนจบ แต่ยายดาวโรงเรียนทั้งหน้าตาดีเรียนก็เก่งยี่สิบปัญหา แล้วอยู่ๆพระเอกก็พูดถึงใครคนหนึ่งที่เรียนไม่เก่งแต่มีเสน่ห์และน่ารัก เขาจะชอบก็คงไม่แปลก พอเด็กได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าพระเอกพูดถึงดาวโรงเรียน ก็รีบเกลี้ยกล่อมไม่ให้เขารีบมีแฟน เพราะจะทำให้เสียการเรียน แล้วพระเอกที่ยืนฟังอยู่นั้นก็ยอมเชื่อ แต่นางเอกก็ต้องไม่รีบมีแฟนเหมือนกัน แล้วคำพูดที่ไม่มีหลักฐานก็เลยกลายมาเป็นสัญญากระดาษระหว่างกัน ทั้งห้ามมีแฟน ห้ามเข้าใกล้เพศตรงข้าม ห้ามเรียกคนอื่นด้วยคำหวานๆอย่างที่รัก แค่พระเอกพูดออกมาก็ทำให้นางเอกเขินจนไม่กล้าสบตาเขา แล้วทั้งคู่ก็ลงชื่อตกลงในสัญญา แต่นางเอกก็คงไม่รู้ว่าสัญญาที่เธอสร้างขึ้น มันทำให้พระเอกพอใจแค่ไหน ในช่วงเทศกาลแบบวันนี้พระเอกก็ได้รับของขวัญจากนักเรียนหญิงมากมาย จนพี่แว่นเห็นแล้วยังอดอิจฉาไม่ได้ที่ไม่มีใครให้เขาสักคน แต่พระเอกก็ต้องส่งต่อให้พี่แว่น เพราะเขารับไปก็ต้องมีใครบางคนไม่พอใจอยู่ดี แล้วขากลับเย็นนั้นนางเอกก็เอาจดหมายรักฉบับแรกในชีวิตมาโชว์ ทำเอาพระเอกถึงกับเสียงเข้มอย่างไม่พอใจ แต่พอเขาได้อ่านเนื้อหาในจดหมายแล้วก็ขำ มันกลับไม่ใช่อย่างที่นางเอกคิด แค่มีคนอยากให้เธอสอนเล่นกายกรรมเท่านั้นเอง แล้วนางเอกก็พูดถึงความฮอตของพระเอกที่ดูน้อยลงกว่าเก่า เป็นเพราะพระเอกทำตามสัญญาก่อนจะทวงถามนางเอกที่ไปรับจดหมายมาแบบนี้ นางเอกถึงได้ยืนยันว่าเธอจะไม่รับรักใครทั้งนั้น และเพราะประโยคนี้ก็ทำให้โย่งที่มาได้ยินเข้าตกใจ วันต่อมาโย่งตามมาต่อว่าพระเอกที่กีดกันความรักของเขากับนางเอกเหลือเกิน ต่อให้เป็นพี่ชายก็ทำหน้าที่ก้าวก่ายมากเกินไป คงไม่ใช่เพราะชอบนางเอกเหมือนกับเขา โย่งทิ้งคำถามที่ทำให้พระเอกต้องเก็บไปคิด โย่งเองก็คิด เขามาปรึกษากับเพื่อนผมหยิกคิดหาวิธีให้นางเอกหันมาสนใจเขา ก่อนที่พระเอกจะรู้ตัวว่าตัวเองคิดยังไงกับนางเอกกันแน่ ว่าแล้วโย่งก็ทิ้งให้เพื่อนผมหยิกเป็นคนจ่ายเงิน จังหวะนั้นเองดาวโรงเรียนก็เข้ามาซื้อน้ำ เพื่อนผมหยิกพยายามข่มใจไม่สนใจเธอ เพราะยังโกรธที่ทำให้พวกเขาเกือบไม่ได้ขึ้นเวที แต่เพราะความรีบร้อนเพื่อนผมหยิกก็เดินไปชนกับคนอื่นเข้าจนแก้วตกแตกกระจาย จังหวะนั้นดาวโรงเรียนก็ยื่นกระดาษมาให้ เจอไปแบบนี้หัวใจของเขาก็หวั่นไหวยิ่งกว่าเดิม วันนี้ที่โรงอาหารนายได้โจ๊กมาแค่ชามเดียวก็คิดแบ่งกับพระเอกเหมือนทุกครั้ง แต่อยู่ๆโย่งกับเพื่อนผมหยิกก็โผล่เข้ามา ห้ามให้พวกเขากินชามเดียวช้อนเดียวกัน ถึงจะเป็นพี่น้องกันแต่ก็ต้องเว้นระยะห่าง พระเอกไม่อยากมีปัญหาก็ยอมจบที่ไปหยิบชามมาแบ่ง ช่วงพักวันนี้เนกเอาการบ้านมาให้พระเอกสอน แต่พออากาศหนาวเนกก็เอามือเข้าไปซุกที่หมวกบนเสื้อของพระเอก แล้วจังหวะนั้นโยกก็โผล่เข้ามา และพูดจนพระเอกตัดสินใจลุกออกไป และเพราะที่โยกทำแบบนี้บ่อยๆก็ทำให้เนกรำคาญ ต้องเอามาบ่นกับเพื่อน แต่น้องแว่นก็มองว่าช่วงนี้พระเอกทำตัวไม่เหมือนกับพี่ชายเหมือนเก่านายเอกกลับคิดว่าคงเป็นเพราะช่วงนี้คะแนนเธอไม่ค่อยดี พระเอกถึงไม่อยากนับญาติด้วย น้องแว่นเห็นเพื่อนคิดแบบนั้นก็เหนื่อยใจที่ไม่รู้เลยว่าพระเอกอาจจะชอบตัวเองอยู่ นางเอกไม่กล้าคิด เธอรู้สึกว่าพระเอกมีโลกส่วนตัวที่เธอเข้าไปไม่ถึง และนับวันก็ยิ่งไม่เข้าใจ ที่จริงทุกคนก็มีโลกส่วนตัวของตัวเองทั้งนั้น และบางครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจในตัวเองเลย พระเอกเอาเรื่องหัวใจมาปรึกษากับพี่แว่น ก็ได้คำแนะนำได้อย่างตรงใจ เมื่อรู้สึกชอบใครคนหนึ่งก็อยากจะจูบเธอคนนั้น วันนี้โย่งก็ได้รับคำแนะนำจากกูรูในเน็ต ให้เขาหาสิ่งที่คนที่แอบชอบสนใจ และตัวเองถนัด มาดึงให้คนคนนั้นรู้สึกดีกับเขา เพราะฉะนั้นวันต่อมาโย่งก็มาชวนนางเอกไปร้านหนังสือการ์ตูน แต่ก็โดนปฏิเสธเพราะเธอต้องกลับไปให้พระเอกสอนการบ้าน แล้วคำนั้นระหว่างที่เนกกำลังอ่านหนังสืออยู่ พระเอกก็มองเธออย่างใจลอย เหมือนไม่ใช่เขาคนเดิม หลังจากเรียนเสร็จพระเอกก็พานางเอกมากินไอติม แต่เพราะความเย็นก็ทำให้ริมฝีปากของนางเอกไปติดกับไอติมเข้า พระเอกใช้ลมปากเป่าให้ไอติมคลายความเย็น นางเอกที่เห็นก็ทำตาม และภาพนั้นก็ทำให้พระเอกนึกถึงคำพูดของพี่แว่น ว่าการที่ชอบใครคนหนึ่งก็อยากจะจูบเธอคนนั้น เหมือนที่เขาอยากทำในตอนนี้ แล้วสติของเขาก็กลับมาเมื่อนางเอกดึงไอติมออกจากปากมาได้ ว่าแล้วทั้งคู่ก็มานั่งกินด้วยกันก่อนจะกลับเข้าบ้านพร้อมกับแม่ที่กลับมาพอดี แล้วคืนนั้นเพกก็ต้องขึ้นมาชั้นดาดฟ้าเพื่อปรึกษากับเจ้าไก่เทพนั่นว่าจะต้องทำยังไงกับการชอบใครคนหนึ่ง วันต่อมาพระเอกเห็นนางเอกตั้งใจเรียนดีเขาก็ให้เธอพักผ่อนด้วยการอ่านการ์ตูนที่เธอชอบและครั้งนี้เขาก็ยอมนั่งอ่านเป็นเพื่อนเธอด้วย ขากลับพอพระเอกได้ยินนางเอกเรียกเขาว่าพี่เขาก็ขอให้เธอเลิกเรียกเขาแบบนั้นพระเอกอ้างสารพัดเหตุผลทั้งเรื่องที่พวกเขาถึงจะไม่ใช่พี่น้องกันแต่ก็ยังเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนข้างบ้านถึงนางเอกจะไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลของเขานะแต่ก็ยอมเรียกชื่อตามที่เขาต้องการ แล้วคืนที่เหน็บหนาวคืนนี้นางเอกก็เดินกลับบ้านพร้อมกับมือที่ซุกอยู่ในหมวกเสื้อของพระเอกอย่างอบอุ่น วันต่อมาโย่งที่คิดจะเช่าหนังสือไปเอาใจนางเอกก็ต้องช็อกเมื่อรู้ว่าพระเอกพานางเอกมาที่ร้านตัดหน้าเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วจังหวะนั้นน้องแว่นก็เข้ามาคืนนิยายรักพอโย่งเห็นก็ออกมาล้อแต่มันก็กลับทำให้โย่งได้ไอเดีย เช้าวันต่อมาโย่งก็มาพร้อมกับตำราดูดวงชะตาราศีที่ตั้งใจเอามาให้นางเอกเทียบดวงกับเขา เย็นนั้นที่บ้านของนางเอกนางเอกที่นั่งดูทีวีอย่างสบายใจเพราะพ่อกับแม่ไม่อยู่ แล้วอยู่ๆเธอก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นนางเอกคิดว่าเป็นแม่กับพ่อกลับมาก็รีบทำลายหลักฐานด้วยการเอาผ้าชุบน้ำมาโปะหลังทีวีแต่คนที่มากลายเป็นพระเอกแล้วเขาก็รู้ทันว่านางเอกแอบดูทีวีอีกแล้ว พอพระเอกเห็นตำราดูดวงที่โยงให้มาก็รู้ทันทีว่าโยงคิดอะไรอยู่เห็นแบบนี้พระเอกก็ไม่ได้ฉลาดแค่ในหนังสือพอนางเอกเผลอเขาก็เปิดหาดวงของเขากับนางเอกแล้วเปลี่ยนตัวเลขลงไปแน่นอนว่าดวงกับเขากับนางเอกต้องเหมาะสมกันที่สุด ชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้คนลิขิตเองว่าแล้วเราก็ไปเปิดดวงปีหน้ากันดีกว่าเจอกัน EP หน้าสวัสดีค่ะ